สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชิน <laughs> ชินแล้วนะครับรู้จังหวะว่าสองหนุ่มจะหันมาสวัสดีเมื่อไหร่เอาละครับวันนี้นะฮะเราพกพาเมนูที่มีกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นผมต้องบอกจริงๆแล้วเมนูนี้เนี่ยเพื่อนรักของพลหลายๆคนอาจจะจำได้นะครับเคยมาเป็นแขกรับเชิญในรายการด้วยคุณฮิโรโกะโคบายาชินะครับบอกว่าอยากให้คนไทยลองทำชิมกันดูจังเลยไม่ยากนะครับไม่ยากไม่ยากขนาดไหนเดี๋ยวเราลงมือกันเลยดีกว่าครับครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวขั้นแรกเราหั่นไก่ก่อนนะครับนี่เป็นส่วนสะโพกเราก็จะหั่นเขาเป็นลูกเต๋าครับใหญ่ๆ
ครับ ครับในส่วนอื่นเรายังมีอะไรบ้างอะครับก็คือมีขิงด้วยใช่ไหมฮะ
มีใช้อันนี้ขูดเลยครับ
โอเค
กดกระเทียมเลย
ตอนนี้กดแรงๆอึ๊บอึ๊บโอเคครับหั่นขึ้นมานิดนึงครับคนญี่ปุ่นเวลาเขาหมักไก่เขาชอบใส่สาเกลงไปด้วยนิดนึงนะครับเพื่อทำให้ให้กลิ่นของสัตว์เนี่ยลดลงด้วยนะครับ
เติมเกลือพริกไทยได้เลยครับ
อ่ะเกลือและพริกไทย อ้าว
แล้วก็สุดท้ายครับโชยุ
แล้วก็โชยุอีกเล็กน้อยนะครับอ้าวละครับ
แล้วก็คลุกเคล้าเขาให้เข้ากันครับ
ครับ
เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทอดเขาเลยก็เดี๋ยวใส่ไข่ต่อได้เลยครับซันนี่โชว์ต่อไข่หน่อยครับ
อืม
เชฟซัน
อ่า
เทลงไปครับ
อ๋อโอเคครับสำหรับตัวแป้งครับนะฮะในตัวแป้งที่ใช้ทำไก่คาราเกะเนี่ยเขาจะมีแป้งทั้งหมดสองอย่างใช่ไหมครับพี่เคนอันนี้ก็คือแป้งเค้กนะครับ
อีกตัวหนึ่งคือแป้งมันฮ่องกงครับ
ทำไมต้องใช้สองตัวครับ
เพราะว่าแป้งมันฮ่องกงจะทำให้กรอบครับ
ครับ อ่าแล้วครับก็ผสมแป้งทั้งสองอย่างให้เข้ากันดีซึ่งแป้งอันนี้แหละเราจะเอามาชุบไข่นะครับแล้วเมื่อกี้เห็นพี่เคนบอกว่า มีสองรส
มีสองรสครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะแบ่งแป้งออกเป็นอย่างละครึ่งนะครับ
ครับแล้วเพราะฉะนั้นที่เหลือตรงนี้เราใส่ผงกะหรี่ลงไปด้วยเลยนะครับคนให้เข้ากัน
ไก่คาราเกะรสผงกะหรี่ครับ
โอเคเพราะฉะนั้นวันนี้อีกรสหนึ่งเอาเผ็ดแล้วกันแต่จะเป็นเผ็ดนิดๆนะครับอันนี้จะเป็นพริกป่นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับเขาเรียกว่าชิชิมิก็คือว่าเขาจะมีพวกเครื่องเทศหลายๆอย่างประมาณเจ็ดอย่างนะครับอยู่ในนั้นนะครับเราก็ใส่ลงไปด้วยนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็
ครับ
นำไปทอดได้เลยครับ
ครับน้ำมันก็เช่นเดิมนะครับน้ำมันรำข้าวฮะ เราก็ใส่ลงไป
เราควรจะทอดทีละรสจะได้แยกชิมได้ว่าเราชอบรสไหนมากกว่าพยายามให้เขามีได้ไข่เยอะๆนะครับเขาจะได้ติดแป้งเยอะๆ
ครับ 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 เราก็คลุกแป้งเยอะๆนะครับแล้วก็ค่อยๆใส่ลงไปได้เลยครับอันนี้ก็เป็นรสแรกนะครับที่จะเป็นรสผงกะหรี่
ผงกะหรี่ นี่ครับเราก็พร้อมแล้วสามารถนำขึ้นได้เลยก็ประมาณสี่นาทีครับ
ครับ สวยจังเลยเนาะล็อตแรกเสร็จไปแล้วนะครับ
ว้าว
ว้าวคนละสีเลย
ใช่ครับ
โอ้โห
เอ่ออาพลครับ
ครับ
ฉันทำข้าวผัดได้ยังครับ
<laughs> ขอแป๊บหนึ่งนะครับให้พี่เคนเขาเสร็จก่อนนะครับตอนแรกเราจะเอาไฟอ่อนหรือไฟแรงเลยครับ
ไฟ ไฟอ่อนครับ
ใส่เนยอ่าต่อจากนั้นคือใส่อะไรครับ
กระเทียมครับ
ใส่กระเทียมโอ้โห อ่าคน อืม โอเคใส่ข้าวเลยป่ะครับ
ใส่เลยครับ
เอาครับข้าวแค่นี้พอนะครับ
พอครับ
อ่าครับ
พี่เคนครับหั่นต้นหอมให้หน่อยครับ
อ๋อได้เลยได้เลยได้เลย
แตกแล้วต่อไปคือทำอะไรครับ
ใส่ไข่ครับ
ปริมาณข้าวเท่านี้เราใส่ไข่เท่าไหร่ดีครับ
สองฟองครับ
แล้วต้องตีไข่ก่อนไหมครับ
ไม่เป็นไรครับตีในกระทะเลย
โอ้เหรอโอ้เก่งจริงๆซันนี่ครับสำหรับเครื่องปรุงรสเนี่ยมีอะไรเยอะมากไหมครับสำหรับข้าวผัดตัวนี้ครับ
เกลือพริกไทยโชยุครับ
โอ้ก็แปลว่าไม่ได้ไม่ได้แบบว่ายุ่งยากเลยเลยใช่ไหมครับ
ใส่มาเลยครับ
โอเค บอกพอแล้วบอก
พอแล้วครับ
โอเค
ใส่ซอส
เราไม่ใส่เยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดำเกินไป
อ๋อ พอแล้วบอกนะครับเชฟ ได้ยังโอเค
พอแล้วครับ มาครับ
ระวังนะครับ
ครับ
พี่เคนครับต้นหอมใส่มาได้เลยครับ
ใส่หมดเลยอือหือ
มา เอาอีกไหม
อ๋อสีมันสวยขึ้นตอนนี้เองโอ้โห โอ้โหดูลีลาของเขาครับ
ปิดไฟเลยครับ
โอ้โหโอเคครับท่านครับเรามาช่วยกันจัดจานดีกว่าตอนนี้ข้าวของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ
ว้าว
โอ้สวยเลย
นะครับ อ่ะเราก็ต้องมีผักด้วยเล็กๆน้อยๆเนาะ
ผักอันนี้นะครับนอกจากจะมีประโยชน์แล้วยังเพิ่มสีสันด้วย
อืมเขาก็ทำให้จานอาหารเราสวยขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่เคนหั่น มะเขือไว้เยอะแยะเลยดีไหมครับเป็นชิ้นเล็กๆตอนนี้จะเอารสไหนเยอะกว่ากัน
ครับ เท่ากันครับ
โอ้ต้องเท่าๆกันด้วยนะครับเย่เสร็จแล้วสวยงามไหมครับจานนี้มีชื่อว่า
ข้าวผัดไก่ทอดสองรสครับ
และสำหรับศูนย์นะครับก็สามารถแวะเข้าไปชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พลฟู้ดมาเฟีย ดอท คอม นะครับในช่วงหน้าในช่วงของพลโซโล่นะครับพลมีคุกกี้เนื้อร่วนๆนะครับแตกในปากหอมอร่อยด้วยกลิ่นของถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับคุกกี้สิงคโปร์มาฝากกันครับ
สำหรับซันและพี่เคนลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ